สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ขวัญจะพาทุกคนมารู้จักกระบวนการทำสวนมันนะคะ นี่นะคะเขาเรียกว่ามันจาวค่ะ เมื่อเราเก็บผลผลิตได้แล้ว นี่จะเป็นสวนมันจาวนะคะ เมื่อสวนมันจาวของเราพร้อมที่จะเก็บผลผลิตนะคะ เราก็จะเกาะเอาเครือของมันจาวนะคะ ที่อยู่ข้างบน เพื่อที่จะเก็บลูกมันจาวนะคะ ไว้ทำเป็นพันธุ์เพื่อที่จะปลูกต่อในรอบต่อไป ซึ่งลูกมันจาวก็จะติดอยู่กับเครือของต้นมันจาวตามคลิปเลยค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมีการให้รถไถนะคะ มาไถตามร่องมันจาวนะคะ เพื่อที่จะขุดหัวมันที่อยู่ข้างใต้ดินออกมา เพื่อทำการขายแล้วก็เอาผลมันจาวนี้ไปกินได้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นกระบวนการทำสวนมันของเรานะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นสาระและเป็นประโยชน์ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย